Alright ladies and gentlemen, welcome to War Thunder again. ซิวเทียสวัสดีผมกับผมนายซีอุสเหมือนนะเพราะว่าเกม War Thunder อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเครื่องบินทิ้งระเบิด Z.1007 Alcione นะครับผมนี่คือเครื่องบินนะครับที่ทิ้งระเบิดได้มีความหลากหลายมากนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นชนิดที่เขาอาจจะซ้ำไปซ้ำมาแต่ว่ามันเนื่องจากว่ามันมีการใส่นู่นใส่นี่จนมีความหลากหลายในการเลือกที่คุณสามารถที่จะเลือกรูปแบบในการทิ้งได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทิ้งระเบิดแบบธรรมดาหรือว่าจะเป็นการทิ้งระเบิดทิ้ง Topedo ด้วยเช่นกันนะครับมันสามารถที่จะแบกได้ค่อนข้างจะเยอะสำหรับ Z.1007 นี้นะครับมันมีอีกชื่อหนึ่งที่ผมเรียกว่า Alcione นะครับ Alcione แปลว่า Kingfisher หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือนกกระเต็นนะครับผมนี่คือชื่อของมันครับอีกชื่อหนึ่งเนาะส่วนใหญ่ชื่อของทางของอิตาลีจะเป็นอารมณ์แบบว่าเป็นพวกชื่อนกอะอะไรประมาณนี้นะครับ Z.1007 นี้นะครับได้ถูกนำมาใช้นะครับตั้งแต่ปี 1938 จนกระทั่งปี 1943 และถูกผลิตออกมาในจำนวน 660 ลำนะครับถ้าเทียบกับรุ่นของ SM79 นี้ถือว่าน้อยมากนะครับเพราะว่า SM79 นี้ถูกผลิตออกมาในประมาณ1,000 กว่าลำนะครับส่วน background ส่วนพื้นฐานนะครับเจ้านี่ถูกออกแบบโดยที่แม่แบบมาจาก Z506 นะครับตอนแรกคิดว่าเป็น SM79 แต่ว่ามันคล้ายกันมากๆนะครับมันคล้ายกันเฉยๆนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนกับเอา SM79 ทำให้ตัวมันของมันนั้นดูผอมลงแล้วก็ยืดให้ยาวขึ้นแล้วก็เตี้ยลงนะครับให้ดูสลิมมากขึ้นอะไรถึงนี้นะครับแต่ว่ามันสามารถแบกได้เยอะกว่า SM79 เยอะอย่างมากนะครับผมถือว่าดีมากๆนะส่วนตัวว่านะครับโอเค Z.1007 bis Series 3 Alcione Kingfisher หรืออะไรแล้วแต่นกกระเต็นนะครับ rank 3 เรตติ้ง 3.0 นะครับมีปืนกลมีป้อมปืนกลนะครับ 12.7 มม.นะครับผม 1 จุดแล้วก็มีป้อมปืน 12.7 มม. สกอตตี้อีก 1 จุดนะครับส่วนแล้วก็มี 7.7 มม. เบต้าซาแฟตนะครับอีก 2 จุดนะครับผมข้างบนนี้ก็ไปอีก 1 จุดนะครับตรงนี้เป็นสกอตตี้ส่วนข้างหลังจะเป็นเบต้านะครับซ้ายขวาจะเป็น 7.7 มม.โอเคนะครับส่วนข้างบนตรงป้อมปืนข้างบนตรงนี้สามารถให้มันสามารถที่จะหมุนได้360 องศานะครับแต่เพียงแค่ว่ามันจะมีบางจุดบางช่วงที่มันไม่สามารถที่จะเล็งไปทางด้านหน้าตรงนี้ได้ตรงๆได้นะครับเพราะว่ามันออกแบบมาเพื่อให้มันยิงแต่ด้านหลังอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันสามารถที่จะหมุน 360 องศาได้นะครับ ประมาณนั้น แต่ว่ามัน 360 องศานี่ก็คือแบบว่ามันก็มี dead zone ของมันนะครับ dead zone บริเวณแถวตรงแถวด้านหน้าตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเงยขึ้นไปมายิงได้นะครับ ถ้าอยู่บริเวณแนวมุมสูงมันสามารถยิงด้านหน้าได้นะครับ แต่ว่าถ้าตรงๆมายิงไม่ได้นะครับ จะเป็นด้านหลังที่มันสามารถจะพอยิงได้อยู่บ้างนะครับ จุดบอดของมันมันก็พอๆเหมือนกันนะครับ ด้านหลังตรงแถวตรงด้านหลังหางเลยที่มันจะยิงไม่ได้นะครับ ส่วนด้านข้างซ้ายขวาก็ยังเหมือนเดิม ด้านล่างก็เหมือนพอเหมือนกันนะครับ แต่ถือว่าดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าเจ้าบ้านนี่ถูกว่า ผมว่าส่วนตัวนะครับ มันดีกว่า SM 79 อย่างมาก เพราะว่ามันสามารถที่จะแบกระเบิดไปได้เยอะนะครับ ส่วนตัวนะ แล้วก็ความเร็วนะครับ ตอนนี้ผมทำได้แค่เพียงแค่ 444 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ที่ความสูง 4,500 เมตร มันสามารถไต่ได้ถึง 9,000 เมตรนะครับ ส่วนระยะในการหมุนตัวนะครับ 32.9 วินาที ระยะในการไต่ระดับนะครับ อัตราในการไต่ระดับขึ้นไป 4.9 เมตรต่อวินาที ระยะในการ take off 450 เมตรนะครับ กงเกาะคงไม่มีอะไรอยู่แล้วมั้ง ข้างในก็มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 ท่านนะครับ ข้างใน ส่วน modify ของมันนะครับ อันนี้พอเล่นพอเอาตัวรอดไปเฉยๆนะครับระเบิดมาจากห้องเขาจะมีหลากหลายมากคุณเห็นปะแต่ว่ามันก็เหมือนผสมปนเปกันไปกันปนเปกันมานะครับ มันก็เอา 50 บวกกับ100 100 บวกกับ 250 250 บวกกับ 100 บวก5บวก50 อะไรถึงเนี้ยนะครับไอ GP 50 ก็คืออารมณ์มาแบบว่า 50 กิโลกรัมอะนะครับผมพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ 100 กิโลกรัมขนาดลูกระเบิดนะครับผมขนาดลูกระเบิด สูงสุดของมันอยู่ที่ 800 กิโลกรัมนะครับ ซึ่งก็อยู่ตรงนี้ ซึ่งผมยังไม่ถึงไปยังไปไม่ถึงนะครับ อันนี้คือแบบว่าเก็บเอาพอตัวรอดเฉยๆนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่าไอ้ GP 112 ลูกเนี้ย ผมว่าก็โอเคนะ จริงๆนะที่ผมรู้สึกว่ามันก็โอเคนะ แล้วก็สามารถที่จะแบก Topedo ไปด้วยนะครับ ถือว่าคือมันแล้วแต่จุดประสงค์ของคุณว่าคุณจะเอามันไปถล่มเรือรบ หรือว่าคุณจะเอามันไปถล่มฐาน หรือว่ารถถังอะไรถึงนี้มันก็แล้วแต่คุณนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลุยกันเลยเลยกันนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา Too high เออไหนๆก็เป็นด่าน Topedo แล้วล่ะ จะได้บอกว่าเป็นแบบไหนแล้วกันนะครับคุณเห็นคำว่า too high ป่ะ นั่นหมายความว่าเราอยู่สูงเกินไปที่จะปล่อย ถ้าเราปล่อยตรงจุดนี้ ตอนเราจะปักลงดิ <laughs> ปักลงน้ำแล้วจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ดังนั้นเราต้องพยายามเอาตัวเองให้ต่ำที่สุดถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้มันเกิดขึ้น ให้มันเกิดเส้นทางนะครับผม ซึ่งมันจะค่อนข้างจะต้องติดกับติดหน่อยอ่ะ ติดกับแม่นติดกับทะเลหน่อยนะครับ มันจะค่อนข้างจะเล่นยาก เพราะว่าเราจะกำหนดไม่ออกว่าเราต้องเล็งประมาณไหนนะครับ เพราะว่ามันจะ too high ตลอด เผลอๆจะตายเองก่อนแล้วเนี่ย มันจะมีคำว่า too far too fast นะครับ คือเรามาว่าเฮ้ยกูมาเร็วเกินไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือ too fast นะครับ มันเป็นการปล่อย Topedo ที่ค่อนข้างจะเรื่องมากมากนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะ มันค่อนข้างจะเรื่องมากมากๆเลย too fast too low too high มันจะเอา too ไหนอะ เนี่ยครับประมาณเนี้ยนะครับ คุณเห็นปะ คุณเห็นเส้นทางปะ เส้นทางของ Topedo นะครับเนี่ยนี่คือแบบว่าถ้ามันขึ้นตรงนี้แสดงว่าคุณสามารถปล่อยได้นะครับผมแต่ว่าเนื่องจากว่าเรา ต้องเข้าไปในระยะมันหน่อยนิดนึงถ้ามันเขียนว่า too high too fast อะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือว่ามันปล่อยไม่ได้นะครับถ้าปล่อยปั๊บมันก็จมลงน้ำไปนะครับกลายเป็นซากปะการังอยู่ใต้น้ำไป นี่กูมาแถวเกาะเนี่ยเกาะครับไอซ์แลนด์เกาะครับ ส่วนตัวว่าน่าจะโดนสอยซะก่อนนั่นนะ Destroyer แล้วกันนะ มันต้องไล่กะระยะหน่อยนะครับเพราะว่าเราคือมันเนี้ยมันคือกะระยะจริงๆนะครับว่าเอ้ยศัตรูมันวิ่งประมาณไหนวะศัตรูมันจะไปประมาณไหนวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเดาได้ว่าไอ้ Topedo เรานี่จะวิ่งเร็วเท่ามันหรือเปล่าหรือว่ามันจะช้ามันจะวิ่งช้าอะไรถึงนี้นะครับ เราต้องกะเองทุกอย่าง everything นะครับส Topedo จะค่อนข้างจะเรื่องมากหน่อย <coughs> เอาเป็นว่าคุณพยายามอยู่ให้ต่ำหน่อยนะครับแล้วก็ลดระดับความเร็วลงถ้าคุณ เร็วเร็วเกินไปหรือว่าสูงเกินไปมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเอาเป็นว่าพยายามให้ทำให้เกิดที่เล็งให้ได้นะครับผมโอเคนะ เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรื่องมากหน่อยนิดนึงสำหรับ การเล่น Topedo นะครับ โอเคได้เวลาละ ระดับความเร็วลง too high too fast เร็วไปว่ะ เร็วไปเร็วไปเร็วไป ต้องต่ำกว่า300มั้งเท่าที่จำได้ เนี่ยเห็นละ ปล่อย มาแล้วเอ้าชิบหายตายซะก่อน ไม่เป็นไรครับ มีใหม่มีใหม่มีใหม่ <laughs> ได้เยอะอ่ะโดนแล้วนะโดนแล้วหนึ่ง ให้ต่ำกว่าเหลือประมาณสัก ต่ำกว่า300 300ความเร็ว โอเค ตอนนี้เหลือ400 too fast มันระบาดที่ต้องมันต้องแบบว่าเอ้ยลดระดับความเร็วลงเลยแหละ300โดนเถอะโดนเถอะ เรียบร้อย <laughs> ก็ Topedo นะครับส่วนใหญ่จะไปเล่นแบบพวกที่มันเป็นเป้าหมายเรือที่ค่อนข้างจะขนาดใหญ่ที่มันไม่สามารถที่จะใช้ระเบิดธรรมดาในการถล่มมันได้นะครับถ้าคุณใช้ไปกับพวกแพทโทรผมบอกตรงว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับ <laughs> บอกไว้เลย แต่ว่าสาย Topedo ค่อนข้างจะเป็นสายที่ต้องระวังตัวเองไว้อย่างมากเพราะว่าคุณต้องเข้าสู่สมรภูมิโดยขณะที่พวกสายพวก bomber ธรรมดาจะอยู่แนวสูงกันโอเคนะ ก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะดูสบายๆนะตานี้ คือเป้าหมายเราคือยึดอะประเด็นหลักมันไม่ใช่หรอว่าเฮ้ย คือมันมีฐานให้ระเบิดอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบนั้นเนี่ยครับไม่อะไรครับก็ถือว่าเป็นคลิปหนึ่งให้คุณได้เห็นประสิทธิภาพของป้อมปืนแล้วกันนะ โอเค อ๋อได้ด้วยเว้ย ถ้าเราบอกว่าSN 79นี้เทียบข้างเราแล้วยิงนะครับผมว่าเราชนะนะ <laughs> เราชนะกว่าเยอะ เพราะคุณอย่าลืมว่าไอ้ป้อมบนนะเราสามารถที่จะหัน ได้360องศานะครับ แต่ว่าในมุมสูงในทางด้านหน้า อ๋อมีคนตายเพราะ BBY อีนี่ก็ยิงดีเกิน มึงครับมึงครับมึงเห็นด้านหน้าไหม เอาชิป เออนั่นแหละ <laughs> คือต้องบอกว่าถ้า gunner หรือว่าเหล่าพลปืนเนี่ยตายนะครับ ก็คือว่ามันจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ นอกจากว่าคุณต้องลงไปจอดซ่อมถึงมันจะกลับมาใหม่ได้นะครับ จงจำไว้ให้ดี แล้วจอดนี่ก็ใช่ว่าที่จะดีนะเนี่ย คือบินขนาดใหญ่มันต้องใช้เวลาในการลงจอดค่อนข้างจะสูงมาก โอเคนี่ผมลงจอดนะ เสี่ยงตายหน่อย แต่คิดว่าศัตรูไม่น่าจะวิ่งมาแถวตอนนี้ ก็เลยลงจอดไปก่อน โอ้ชิบหาย ลงจอดแรงไปหน่อย เย่ ซ่อมได้ครับ 30 วินาที เฮ้อ นะครับ เรื่องการซ่อมอ่ะ มันก็มีหลากหลายระดับนะครับ ระดับที่แบบว่าพอรับได้อยู่บ้าง หรือว่าไม่กระทั่งแบบว่าไม่ได้เลยก็มีนะครับ ไม่ได้เลยก็มีก็คืออารมณ์แบบว่าแดงทั้งตัวอะไรเงี้ย แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่า มันใช้เกณฑ์อะไรเป็นตัวตัดสินว่าเฮ้ย ตัวตัดสินว่าเฮ้ยไอ้ลำเนี้ยมันหนักอาการของมันหนักแล้วนะอะไรเงี้ยมันซ่อมไม่ได้นะ หรือว่าซ่อมได้นะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางทีผมแดงครึ่งตัวอย่างเงี้ยมันก็ซ่อมได้บางทีแบบว่ามันแดงปีกซ้ายขวาคือปีกหักแล้วพอมันก็พอซ่อมได้อยู่บ้างนะ แต่ว่าในบางกรณีอย่างเงี้ยมันก็ซ่อมไม่ได้เลยนะครับ ก็เอาง่ายๆดีกว่านะครับ ถ้ากรณีที่แบบว่ามันอาการของมันคือเสียหายหนักมากนะครับ ก็ นั่นคือซ่อมไม่ได้เลยนะครับผม เหมือนคนนั้นจะพุ่งไปทางซ้ายเหมือนกันเลย อีกทางหนึ่งก็ไปทางขวา SVD ไปทางขวา ไปหามันดีกว่า อยู่ใกล้ๆกันไว้ ป้องกัน ช่วยกันช่วยกันป้องกัน ถ้าตายก็ตายด้วยกันนี่แหละ ทีนี้มันมีเมฆมากไงเล็งยากหน่อยนิดนึงนะเนี่ย โอเค bomber ผมว่าถ้าใครที่เล่นเป็นนะ มันก็จะแบบว่าเฮ้ยเล็งแม่นมากๆเลยนะ เห็นบางคนแบบเล็งแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะ แต่ว่าถ้าคุณยิ่งอยู่สูงเนี่ย การกระจายของลูกระเบิดเนี่ย เวลาคุณถึงแม้ว่าคุณจะลงในจุดในจุดหนึ่งเนี่ย มันก็ มีอัตราการว่าการกระจายมากขึ้นถ้าคุณอยู่ในระดับที่สูงขึ้นนะครับ ส่วนตัวผมนะสำหรับผมนะครับ ถ้าเป็นเป้าหมายเคลื่อนที่อะผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เลย กะไม่ค่อยถูก และยิ่งมีสเกลขนาดเล็กมากๆนะ แต่บางคนก็เก่งนะ กะได้แม่นมาก แต่ผมไม่ของผมนี่ไม่เลย ไม่ไหวอะคือว่ามันสเกลมันเล็กแล้วก็กะไม่ค่อยถูกว่าเฮ้ยมันจะมาทางที่รู้ว่ามันจะมาทางไหนนะแต่ว่ามันใช่ว่ามันจะมาตรงนั้นอะเข้าใจป่ะ บางทีมัน AI มันก็บอกว่ามีการขับเลี้ยวซ้ายขวาเนื้อก็มีนะถ้าใครเคยสังเกตอะ มีใครจะมาซ้ำเปล่าวะ ไอ้ทางนั้นน่าไปอีกฐานหนึ่งแล้วล่ะ ลูกร้อยอะอย่างมันบอกไว้ต้องเลยลูกร้อยอะ12ลูกอะคุณคิดดูแล้วกัน แต่ว่าตัวไอ้ P108 ผมว่ามันก็แบกได้เยอะเหมือนกันนะ เยอะมากๆเลยถ้าไปดูมาถ้าที่ไปดูมานะ bomber เอาตามจริงนะครับคุณสามารถที่จะสามัคคีกันได้นะครับไอ้พวกที่เล่นสาย bomber เพราะว่ายังไงคุณก็ต้องมีแค่ภารกิจประมาณ2ภารกิจเหมือนกันนั่นแหละนะครับ นั่นคือทำลายรถถังทำลายศัตรูเอ้ยทำลายฐานศัตรูมีแค่นี้แหละ ไอ้ยิ่งฐานศัตรูเนี้ยมันต้องถ้าเป็นลำเดียวอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้หลายรอบหน่อยนะครับ คือถ้าเป็นไปได้ก็คือแบบว่าประมาณสักสามลำเงี้ย สามลำเนี้ยไปฐานหนึ่งแล้วคือถล่มไปแล้วฐานหนึ่งนะครับแล้วก็วนไปเรื่อย จากนั้นค่อยจัดการ airfield มัน <coughs> โอเคเรียบร้อย เป้าหมายต่อไปคืออะไร ตอนนี้ส่วนใหญ่อยู่แถวฐานทางขวา เฮ้ยมันแยกออกเหมือนกันแล้วเนี่ยมันจะเป็นเราเรียกว่าเราจะหันหน้าไปทางเนี้ยนะครับเราเกิดตรงนี้ใช่ไหม เราจะหันหน้าไปทางนี้ตรงเนี้ยเรียกว่าฐานทางซ้ายกลางและขวานะครับ คุณต้องจำเองว่าเราตรงไหนอ่ะ มันไม่บอกว่าเฮ้ยอันนี้คือฐาน A B C นะเหมือนจุด point อ่ะเนี่ยมันไม่ได้บอกแบบนั้นนะ มันต้องรู้เอง โอเคเดี๋ยวไป airfield มาเลยกันนะ อีกฐานนึงน่าจะพังแล้วล่ะ มีกี่ตัวนะโอ้โห หลายร้อยตัวแถวนั้น ชิบหายแล้วนี่ผมอยู่เหนือ airfield อยู่เนี่ย ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน แต่บางคนก็เรียกเป็นแบบนี้นะครับ เรื่องฐานนะอย่างเช่นD4 D7 D5 อะไรอย่างเงี้ย เรียกเป็นอย่างนั้นเลยนะ โอเค ถึงละ เป้าหมายเราคือ Airfield นี่ลุมถล่มมันน่าจะตายแล้วล่ะ โอเค หมุนเนาะ ผมหมุนใกล้ไปหน่อยนะจริงๆ โอ้ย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 โอเค ได้ละ มีตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างเว้ย เคยทิ้งระเบิดอยู่ดีๆ แล้วก็บอกว่าศัตรูมันทะลึ่งมาซ่อม <laughs> บริเวณแถวนั้นพอดี ตาย <laughs> โคตรน่าสงสารอะ ถึงไหนแล้ววะ โอ้ เลยวะ โอ้ย หน้าจอ คือ Airfield จะเป็นฐานหนึ่งที่มีเลือดเยอะมากนะครับ คุณต้องใช้หลายรอบหน่อยถึงจะถล่มมันนะครับ แต่ถ้าคุณมีเพื่อนมันก็โอเคขึ้นนะครับ มันก็ลดรอบลง <laughs> แต่ถ้าอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย โอ้โห คนเอ้ย ประมาณกี่รอบวะ ประมาณ6-8รอบอะนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดของระเบิดแต่ละคนที่คุณแบกมาด้วยนะ ยิ่งลูกเล็กนี่คุณต้องเพิ่มรอบมากขึ้นนะ ถล่มยากมากนะครับ แต่ก็ดีนะส่วนตัว ถ้าถล่มง่ายเหมือนไอ้พวกเบสธรรมดาอย่างเงี้ย โห จบเกมโคตรง่ายนะ โอเค ถ้ามีเมฆหนาอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีส่วนใหญ่นะครับคือมันไม่ค่อยมีคนที่คิดอุตริขึ้นมาหรอกครับเอาตามจริงนะ เว้นแต่ว่าฐานมันใกล้พังเงี้ยแล้วไอ้ข้างล่างบอกว่าเฮ้ยชิบหายแล้วมี bomber อยู่เหนือ airfield เราต้องรีบขึ้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่แหละ แต่ประมาณ600ถึงประมาณ 7,000 เมตรอะไรขนาดเนี้ยผมว่ามันก็คงยอมแพ้ตั้งแต่ 5,000 แรกแล้วละ ตัวอะไรวะ โอ้อีกสักครึ่งหนึ่ง ฐานเราเหลือกี่ฐานวะเหลือ2ฐานโอเค สบายสบายไปครับ ไม่ต้องรีบร้อน คุณจะหันไม่ได้เลยนะครับคือแบบว่าพอคุณได้ระเบิดลูกระเบิดปั๊บอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณหันทันทีอ่ะมันจะเลยนะครับ <laughs> มันจะเลยแล้วมันต้องถ้าคุณรีบร้อนมันก็ต้องคุณต้องกดหัวลง เพื่อที่จะปล่อยดังนั้นอ่ะคุณต้อง บินไประยะหนึ่งหน่อยแล้วค่อย หันหลังกลับมานะครับ ไม่ต้องรีบร้อนหรอก เนี่ยมีต้อง 2-3 ลำถล่มแค่ นิดหน่อยก็พังแล้วมั้งอ๋อไม่หมุนลูก เลยอีก เนี่ยเร็วไป โอเค โอ้แต่อีกนิดนึงก็ตายเลยนั่นน่ะ จบเกมแล้วมั้ง โดนอะไรวะ โอเคเรียบร้อย สำหรับ Z.1007 bis series 3 นะครับ ถือว่าเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่มันมีความเร็วของมันนะครับ และค่อนข้างจะ slim ดีนะครับ ในเรื่องแบบว่าค่อนข้างจะเบาบางและดูเท่กว่ารุ่น SM 79 นะครับ ดูเอาตามจริงนะ <laughs> ดูเท่กว่ามากนะครับ แล้วก็ในเรื่องการแบกระเบิดนะครับ ค่อนข้างจะได้แบกไปได้เยอะนะครับ ไปได้เยอะกว่า SM 79 แล้วก็มีความหลากหลายกว่ามากนะครับ แต่ว่าคุณก็ต้องทรมานกับรุ่น Z1007 นี้ไปอีก 2 รุ่นนั่นคือ series 3 กับ series 5 ก็คืออีกรุ่นหนึ่งเอาไว้ง่ายนะครับ แล้วก็จากนั้นก็พ้น ไปยัง P108B series 1 นะครับ ที่มันเป็น Heavy Bomber <laughs> ได้แบบว่าไม่ได้หวังอะไรมากมายกับมันเว้ย คือตอนแรกอ่ะก็คือว่าเล่นแบบชิวๆไปก็คือเล่นแก้เซ็งอะอะไรอย่างเงี้ย เล่นแก้เซ็ง พอแก้เซ็งไปแก้เซ็งมาเอาชิบหายเอาขึ้น rank 2เอาชิบหายขึ้น rank 3เฉยอะไรอย่างเงี้ย ผมบอกตอนว่า C202 EC อ่ะค่อนข้างจะดีมากๆเลย ส่วนตัวว่าถนัดมือมากอ่ะ นะครับ ก็โอเค งั้นก็เจอกันคราวหน้านะครับผมก็ผมนาซิโอเหมือนเดิมนะครับ อย่าเพิ่งเบื่ออิตาลีกันนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ช่วงอิตาลี fever อยู่ คนส่วนใหญ่เล่นแนวทางฝั่งอิตาลีกันเยอะนะครับ งั้นก็เจอกันคราวหน้านะครับ bye.